สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่แม่กลับมาเมื่อวานนี้ ความตื่นเต้นนะ ถามว่าขนาดไหนก็ไม่เท่าไหร่หรอก ก็แค่มาดมเสื้อผ้าแม่ ช่วงนอนกลางวันแมวแทบจะไม่ขึ้นไปหาฉันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาอยู่กับแม่นะทุกคน เดี๋ยวก็ไปหาเขา ไปหยอกเขา ไปอะไรไปนู่นนี่กับเขา แม่ฉันก็มีความสุขเหลือเกินแหละทีนี้นะ โดยเฉพาะเจ้าเสี่ยวอ้าย เสี่ยวอ้ายนี่คือชอบขึ้นไปแอ่วแม่มากเลยค่ะ ไปอ้อนไปขอกินนะ ความอยากกินเลกับยายเขานะทุกคน ก็นั่งแทบจะสิงเข้าไปอยู่แล้ว แต่ว่ายายก็ให้กินแค่ชิ้นเดียวพอนะ พอตกแลงก็พากันลงมาเล่นบ้านตัวเองเนาะ แม่ก็จะนั่งเฝ้าแมว แมวก็จะโชว์การแสดงให้แม่ดู และนี่ใคร เจ้าเสี่ยวเอ๋อ เจ้าเสี่ยวเอ๋อมันแอบกกเสาได้พอดีตัวมันมาก และนี่คือเช้าวันต่อมาก็คือเปิดกรงตั้งแต่ 6 โมงครึ่งค่ะ แล้วแม่ก็ก่ายขาค่ะ ในขณะที่เจ้าเสี่ยวเอ๋อก็กำลังเพิ่งมานั่ง และนี่ไงแมวตัวใหม่ที่บอกมาอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือตั้งชื่อให้ว่าขวานฟ้า เพราะว่าอะไรนะ หน้าเขาตรงนี้มันอยากดำๆเนาะ ก็คือเป็นแมวตัวผู้นะทุกคนนะ แต่ยังไม่ทำหมัน ตาเขาก็เล็กๆ น่ารักดีนะแมวตัวนี้ ต่างคนก็ต่างกลัวกันเนาะ เชื่อไหมถ้าเกิดได้ให้อาหารรอบสองรอบนี่คือติดเลย แต่ประเด็นก็คือบางตัวแมวบ้านเราก็กลัวเขานะ อันนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าแมวหายหรือว่าเขามาปล่อย ชีวิตตั้งแต่หายเจ็บขาก็มีความสุขมาก ความบันเทิงมาเต็มที่ ความบรรลัยได้หายไป แมวบ้านเราก็จะมีความชอบที่เหมือนกันนั่นก็คือการเจ๊งเม้งค่ะ เมื่อวานนี้เจ้าเสี่ยฟู วันนี้มาเจ้าเสี่ยไป๋เนาะ ดูความชอบเขาก็เก้งไปเก้งมา หน้าตาก็คือเฟียนมากเลย เทศบาลนะไม่ต้องเข้าเลยค่ะ แมวฉันคือกวาดถนนสะอาดมาก แล้วดูความมะยุมมะยะทองเขาสิ โอ้ย มันก็ว่าฉันมานั่งตากแดดในวันที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่สบายแล้วมันหายป่วยอะ ชีวิตแมวช่วงนี้ก็ค่อนข้าง very happy เนื่องจากว่าไม่มีอาการเจ็บไข้ใดๆค่ะ แมวก็ได้เล่นสนุกค่ะ มีข้าวให้กินเนาะ ยายเขากลับมาแล้ว โอ้ย บันเทิงแม่ฉันแหละทีนี้ แม่ฉันก็คืออยากกินมะพร้าวค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้นะ แม่ฉันก็เลยไปทำให้นาง นางก็ได้กินอยู่ อันนี้ฝีมือฉันนะทุกคน อยากอวดสักนิดนึง หน้าที่ของฉันก็คือเลื่อยมะพร้าวแล้วก็ยกมะพร้าวค่ะ เพื่อที่จะไปให้แม่สับให้ปอกให้นั่นแหละ อันนี้ก็คือมะพร้าวแม่บอกว่าเดือนกินแล้ว ดูความมือสมังของแม่ฉันสิ เป็นผู้หญิงถึกอดทนมากเลย ถ้าให้ฉันปอกก็ได้กินอยู่ค่ะ แต่น่าจะเป็นพรุ่งนี้ ขึ้นมานอนด้วยความรู้สึกแบบเหนื่อยล้าค่ะทุกคน แมวก็ไม่ได้ขึ้นมาหรอก ก็ตื่นขึ้นมาอีกทีรู้สึกว่าหนักขา ใช่สิ ไม่หนักขาได้ไง ตัวเจ้าเสี่ยวไป๋นั่งทับขาฉัน นอนสิ นอนทับขาฉันเต็มๆเลยอะ ในแต่ละวันมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันเลยทุกคน เจ้าเสี่ยวไป๋เดี๋ยวก็จะมานอนด้วย แต่วันนี้ก็คือไม่นึกคึมอะไร ก็คือมานอนเต็งขาข่อยคักแท้ เพราะอย่างอันนี้ หมอนรองคอมันก็ต้องมาแล้วป้า เพราะว่าหลับมันจะคอเคล็ดไง ก็ต้องใส่ใช่ไหมล่ะ วันนี้ก็ลาไปกับเจ้าเสี่ยวเอ๋อและหมอนรองคอของเขานะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย